อาจารย์จับพานให้แล้วก็จับข้าวตอกเสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็โยนตัดขึ้นตรงนี้ ไม่ได้จับมือ ว่าตามอาจารย์นะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้า บอกชื่อตัวเองนามสกุล ขอถวาย ข้าวตอกดอกไม้ เพื่อเป็นการมงคล ต้อนรับองค์พระภูมิ ต้อนรับองค์ตายาย ขอความสิริมงคล จงมาเกิดมี แก่ข้าพเจ้า ผู้เป็นเจ้าของบ้าน ให้มีความร่ำรวย รวยเงินทุกวัน รวยเงินทุกเวลา รวยเงินทุกคืน รับทรัพย์ตลอดทุกนาที เงินเต็มบ้าน ทองเต็มหอบ ทองเต็มห้อง เพชรนิลจินดา หลั่งไหลมาเทมา ทั้งแปดทิศ มีผู้อุปถัมภ์ ทั้งสี่ทิศ ขอความเจริญ ในหน้าที่การงาน และธุรกิจของข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้า และครอบครัว มีแต่ความสุข ความร่ำรวย ความมั่งคั่ง ความมั่งมี ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไปเถิด อ่ะจับ คนละกำ อ่ะ จับคนละกำสองมือ สองมือแล้วก็ดับโยนไปโยนสูง อ่ะ โอเค นะ